ครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาวันนี้ก็ได้ power supply มาหนึ่งตัว power supply ตัวนี้เป็น power supply ตัวใหม่ ยังไม่เคยผ่านการใช้งาน โอ้โหนี่ครับ อ่า ตัวเล็กนะครับ ตัวนี้เป็น รุ่นนะครับ power supply รุ่น เอส หกศูนย์ หนึ่งสอง ตัวนี้เขาบอกว่าจ่ายไฟเข้า หนึ่งร้อยสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้เลยนะครับ ไฟก็บวกลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เกินขึ้นไปได้ ต่ำลงก็ได้ ไฟออกก็ สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์ ทำในประเทศจีน สุดยอดมาก มันต้องมาตรฐานแน่นอนเลย ทีนี้ลองเครื่อง ลองเครื่องก็ เดี๋ยวต่อสายไฟเข้านะครับ เอาสายไฟ เอ ซี มาต่อเข้า เพื่อนจะสังเกตว่ามี L กับ N เนี่ย นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟ เอ ซี ปลั๊กไฟนี่แหละมันจะเข้าไป ผมจะเสียบเป็นปลั๊กไฟนะครับ ไม่ได้ติดตั้งเป็น ไม่ได้ติดตั้งใช้งาน แอล เอ็น ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ ผมก็จะต่อเข้าไป เพราะว่ามันเป็นปลั๊กไฟจะเสียบลองให้เพื่อนดูนะครับ อ่า ก็ต่อเข้ามาเลย เพราะว่ามันเป็นปลั๊กไฟ ไม่ต้องไปคำนึงถึงอะไรหรอก ณ ช่วงเวลานี้ อ่า มันจะมี L มี N อยู่นี่ เห็นไหมมี L มี N แล้วก็มีกาวด้วยนะ กาวตัวนี้ก็คือแท่นเครื่องตัวนี้นะ กาวเนี่ย วัดดูได้ L กับ N นะเพื่อน L กับ N แล้วก็กาว เนี่ยเห็นไหม ไม่ใช่ลบนะ บวกลบไม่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 ถึงกับตัวนี้นะครับ เขาแยกอยู่ อ่า เห็นไหม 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 นี่คือกาว สัญลักษณ์ของกาว เอาไว้ลงแท่นเครื่องลงกาวของเขานั่นแหละ อ่า เสียบปลั๊กไฟเพื่อดูว่ามีไฟ เขียวๆติดขึ้นมาตรงนี้หรือไม่อย่างไรนะครับ โอ้โห เสียบปุ๊บมีไฟเขียวปั๊บ โอ้ ไฟออกเท่าไหร่ครับเพื่อนๆ เหมาะสำหรับที่จะเอาไป ดี ไอ วาย นะ พวกเนี้ย เพื่อนๆทำวงจรพวก ดี ไอ วาย หรือว่าเอาไปซ่อมในส่วนของงานซ่อมก็ได้ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าคุณสมบัติเขา มีไฟออกมาเท่าไหร่ยังไงนะครับ เพื่อนๆครับ ไฟเข้าเป็นปลั๊กไฟบ้านนี่แหละนะครับ ไฟออกเท่าไหร่เขาบอกว่า สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ เราจะสามารถ ใช้งานได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ออก วัดเห็น สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ เวลานี้ ตอนนี้ วี อาร์ ปรับไว้ตรงกลางนะครับนะ วี อาร์ วี อาร์ ปรับไฟไม่อยู่ตรงกลางเลยนะครับนะ วี อาร์ ตัวนี้ ปรับลงไปด้านซ้ายสุด ได้ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด นะฮะ หมุนขึ้นไปขวาสุด ได้ สิบสาม สุดยอดมาก นั่นก็หมายความว่าเราสามารถปรับไฟได้ในช่วงดังกล่าวเลยนะครับ ปรับไฟได้นั่นเพื่อน ทีนี้ในส่วนนี้นะครับ ถอดปลั๊กแล้วนะครับ ถอดปลั๊กแล้ว มาตรฐานไหมมาตรฐานแน่ๆ ขอดูหน่อยสิ ขอดูครับ มีน็อต มีเนี่ยครับนะแกะดูนะครับ แกะออกมานะครับ เราจะดูกันว่าข้างในเขามีอะไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆ เปิดฝาออกเห็นเป็นแบบนี้ครับเพื่อนข้างในนะครับมีแผ่นรองอยู่ตรงนี้นะครับ มี ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม อยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของไดโอดนะครับเพื่อนๆตัวสีดำนะครับ ในส่วนของขาวแล้วก็หลังเป็นเหล็กนี้มีแผ่นรองนี้ น่าจะเป็นมอสเฟต ดูกันหน่อยครับ โอ้โห ลายวงจรมันแบบนี้นะครับ บัตรคีย์ไม่ค่อยดีนะ อืม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับซื้อ power supply ถ้าเป็น ถ้าเป็นไปได้เพื่อนๆแกะออกมาแล้วดูจุดบัตรคีย์ด้วยนะครับเผื่อมันหลุดมันหลวมนะเพื่อนเพราะรู้สึกว่าจะบางนะครับตัวนี้ แต่สวยงามอยู่นะครับแต่รู้สึกว่าจะจะบางๆหน่อยตัวนี้มันไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเอามาใช้ในงาน ดี ไอ วาย หรือว่างานแบบที่เป็นอะไหล่ ให้กับลูกค้าไปแนะนำว่าลื้อมาดูก่อนเนี่ย เดี๋ยวใส่เข้าไปมันจะรวนนะพูดถึงนะ อืมนะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ พี เจ็ด เอ็น แปด ศูนย์ แซด นะครับ เจ็ดแอมป์แปดร้อยโวลต์นะครับตัวนี้ มอสเฟตนะครับ ไดโอดนี่เป็น วาย จี แปด ศูนย์ สอง ซี ศูนย์ หก นะครับตัว C นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น สี่สามหนึ่ง Opto แปดหนึ่งเจ็ด ตัวนี้จะเป็น ในส่วน พี ดับเบิลยู เอ็ม ไอ ซี ไม่มีเบอร์นะครับ น่าจะเป็นตระกูล ยู ซี สามแปดสี่สอง สามแปดสี่สาม สี่สี่สี่ห้า น่าจะตัวนั้นนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจหรอกนะครับแต่ว่าด้วยความน่าจะเป็นนะครับ ไอ ซี ตัวนี้ไม่มีเบอร์นะครับ ฟิวเป็นแบบนี้ นะครับ เป็นแบบหลอดแก้วๆเนี่ยได้กดแอปหนึ่งครับพวกนี้ รุ่น เจ เจ วาย ขีดหกศูนย์ ดับเบิลยู ขีด เอ โอ้โหสุดยอดมากมาตรฐาน สิ่งที่ผมจะทำคือ ผมจะดำเนินการในส่วนของการบัดกรีตัวนี้ไว้นะครับ นะครับ นี่ก็คือตัวใหม่นะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะบางนะเพื่อนนะสังเกตนะครับบาง ใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยจะหลุดหลวมได้นะครับ นี่คือ power supply ตัวใหม่ ที่ยังไม่ได้ใช้งานนะพอแกะออกมาเป็นแบบนี้นะครับให้เพื่อนดู ตัวนี้ สี่สิบเจ็ด ไมโครฟารัด สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ปรับไฟได้สูงสุด สิบสาม กว่านะครับ แก้ไขได้นะครับ โดยการเปลี่ยนตัวต้านทาน เปลี่ยนตัวต้านทาน ค่านี้ ตัวนี้นะครับ เอ่อ ให้ ให้ต่ำลงนะครับ เปลี่ยนตัวต้านทานตัวนี้ให้ต่ำลง ตัวที่ต่อกับ วี อาร์ เนี่ยครับ ให้ต่ำลง ณ ปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด เค นะครับ ถ้าอยากจะได้ไฟที่เพิ่มขึ้น เปลี่ยนตัวต้านทานตัวนี้ให้ต่ำลงนะ ทีนี้นั้นเพื่อน เดี๋ยวจะลองเพิ่มไฟนะครับ เพิ่มไฟกรณี กรณีที่เพื่อนอยากจะได้แรงดันที่มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตัวนี้ปรับได้ สิบสาม นะ เพื่อนอยากจะได้ สิบ สิบห้า สิบหก เพื่อที่จะไปดัดแปลงไปใส่กับพวก พี เอ็ม นะครับ พี เอ็ม ที่กินไฟ สิบห้า โวลต์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หาหม้อแปลงที่มัน สิบห้า โวลต์แล้วมันหายากหน่อยอยากจะใส่สวิตชิ่ง ก็สามารถที่ทำได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ ปรับ วี อาร์ ไว้ตรงกลางนะ นะครับ มาดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวดูกันชัดๆก่อน ตัวนี้ปรับ วี อาร์ ไว้ตรงกลางนะครับเพื่อน ได้ สิบสอง นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับเพื่อนนะ ปรับไฟให้ต่ำสุด ปรับไฟต่ำสุดนะครับ ต่ำได้ สิบเอ็ด นะครับ สูงสุด ปรับไฟสูงสุด สิบสาม นะครับเพื่อนๆ นั่นก็หมายความว่ามันยังไม่ถึงเกณฑ์ที่เราต้องการ เพราะว่าเราต้องการ ถ้าสมมติว่าต้องการ สิบห้า โวลต์ เราต้องการเปลี่ยนแปลงในส่วนของถอดปลั๊กก่อนนะครับ เปลี่ยนแปลงในส่วนของตัวต้านทานนะครับ ค่า สี่จุดเจ็ด เค ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะถอดออก แล้วก็หาตัวต้านทานที่ค่าต่ำกว่า สี่จุดเจ็ด ตัวนี้ อาจจะเป็น สามจุดเก้า อย่างนั้นก็ได้นะครับ หรือนะครับ หรือเอาตัวต้านทานตัวอื่นมาต่อคร่อม ต่อคร่อมด้านล่างของวงจร หรือต่อคร่อมด้านบนนี้ก็แล้วแต่ เพราะว่าการต่อคร่อมลงไป การต่อขนานมันจะทำให้ตัวต้านทานตัวนี้ลดค่าลง ตัวอย่าง นะครับ ตัวอย่างเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนดูนะครับว่า ถ้าเรา ลดค่า ตัวต้านทานตัวนี้ลงไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมจะใช้ตัวต้านทาน สิบ เค นะครับ สิบ เค นั้นเพื่อนนะ น้ำตาลดำส้มนะครับ สิบ เค นะครับ ขนาดตัวหนึ่งส่วนแปดวัตต์ ขนาดตัวเท่ากันกับ สี่จุดเจ็ด ตัวนี้นะครับ ต่อเข้าไปนะครับ ต่อเข้าไปตรงตรงตัวต้านทาน สี่จุดเจ็ด นั้นเพื่อน ด้านล่างนะครับ อย่างอื่นยังไม่ต้องไปทำนะฮะ ทำอยู่แค่นี้นะครับ นะครับ ต่อข้อมตัวต้านทานตัวนี้นะนะครับ สี่จุดเจ็ด เนี่ยนะครับ แล้วมาดูว่า เราสามารถที่จะปรับไฟได้เท่าไหร่นะครับ ปรับ วี อาร์ ไว้ตรงกลางก่อนนะฮะ เพื่อเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กนะครับ มีไฟเขียวขึ้นนะครับ ไฟออกเท่าไหร่ครับ ได้ สิบห้าจุดหก นะครับ เพื่อนๆ เห็นไหม สิบห้าจุดหก นะครับ ถ้าปรับ วี อาร์ ไว้ตรงกลางนะครับ ปรับต่ำสุด ปรับให้ไฟออกต่ำสุด ได้ สิบสี่จุดเจ็ด นะครับ ปรับไฟออกสูงสุด เราสามารถปรับได้ที่นี่นะครับ ที่ วี อาร์ นะครับ ได้ สิบเจ็ดจุดเจ็ด ได้ สิบเจ็ดจุดแปด นะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงค่าแรงดันโวลต์ที่ออกของ Switching Power Supply ตัวนี้ ในกรณีที่เพื่อนต้องการไฟที่ เอาไปเลี้ยงในส่วนของ Preamp หรือวงจรใด ที่รับไฟมากกว่า Switching Power Supply ที่จ่ายได้ เพื่อนสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงค่าอุปกรณ์เพียงจุดเดียวแค่นี้ก็สามารถที่ทำได้นะครับเพื่อนๆ โอเคเลยทำให้เพื่อนดูแบบนี้ ช่างวิทย์เลิงนกทาจะดำเนินการประกอบกลับคืนเข้าไป เพราะตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ แล้วก็จะทำการบัดกรีพวกนี้ ให้ดีเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะตะกั่วบางนะครับเพื่อนๆตะกั่วบางมาก นะครับ ก็อย่างนั้นแหละนะครับ นี่ก็คือการแกะดูนะครับ เห็นไหมในส่วนนี้นะครับ เพื่อนสามารถทำได้นะ อยู่ใกล้ วี อาร์ นะครับ ตัวนี้ต่อเข้ากับที่ วี อาร์ นะครับ ท่านเพื่อนต้องการที่จะถอดเปลี่ยนก็ถอดเปลี่ยนในค่าที่ ต่ำลงราวๆ สามจุดเก้า นะครับเพื่อนครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการแรงดันไฟที่มันลดต่ำลงกว่านี้ให้เหลือ เก้า โวลต์อย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆก็เพิ่มตัวต้านทานตัวนี้เป็นค่าที่สูงขึ้นก็อาจจะเป็นสักจาก สี่จุดเจ็ด ก็เป็น สี่จุดแปด สี่จุดเก้า ห้า เค ห้าจุดหนึ่ง อะไรพวกนั้นนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วเพื่อนจะได้ค่าแรงดันโวลต์ที่ต่ำลงจากตัวนี้ที่สามารถปรับได้นั่นเอง นะครับ ลด วี อาร์ ลดค่า R ไฟเพิ่มขึ้น เพิ่มค่า R ตัวนี้ไฟต่ำลงนะครับ แต่ก็ มันเพิ่มได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าเพิ่มเยอะๆไปก็วงจรทำงานผิดพลาดไป เราเพื่อนฟังครับ เดี๋ยวผมดำเนินการประกอบอย่างที่กล่าวนะครับ ลายวงจรค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ แต่ว่าในส่วนของการ ตะกั่วเนี่ยค่อนข้างที่จะบางนะเพื่อนก็บัดกรีนะครับ ผมบัดกรีทุกจุดเลยนะครับ เพื่อความชัวร์และชัดเจน คราวหน้าผมจะไม่ได้พะวงนะครับเอาเพื่อนๆดูนะครับ จุดนี้นะครับชัดเจนนะ จุดที่ต่อกับ อี อาร์ นะครับ ผมก็เอา R ออกนะครับ ตามเดิมเขานะครับ แล้วตัวนี้ก็ใช้อยู่ สิบสอง โวลต์นะครับ นี่บัดกรีไปนะครับ ทุกจุดนั่นแหละนะครับ แม้กระทั่งจุดไฟออกต่างๆ ตรงนี้ตรงนี้ตรงตรง C ตัวนี้สำคัญมาก เห็นบัดกรีแล้วไม่ไม่สมบูรณ์เลยนะครับนี่นะครับ ไม่สมบูรณ์นะ ตัวนี้ก็จะต้องถอด C ออกมานะเพื่อน แล้วผมจะทำการขูดขานะครับ เพราะว่า C ตัวนี้เนี่ยเป็น C filter นะครับ C filter ไฟ สามร้อย โวลต์นะครับ ถ้า C ตัวนี้มีปัญหาหรือเกิดปัญหาขึ้นนะครับ MOSFET จะเสียหายนะครับ ถ้า C ขาหลุดนะเห็นไหมครับ ขาต่างๆเขาไม่ค่อยดีเลย นะครับ ไม่ค่อยสะอาดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะขูดด้วยคัตเตอร์ คัตเตอร์แล้วเนี่ยคัตเตอร์นะครับนะ เห็นไหมครับ ขูดแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับ ตัวเดิมนั้นนี่แหละครับ ใส่เข้าไปนะครับ เอาออกมาทำความสะอาดขานะครับ อืม นะครับ เพราะว่าตอนผลิตเขาผลิตเป็นจำนวนมากนะครับ ก็อาจจะ ตรงนี้ใช้งานได้ คิว ซี ผ่านก็ผ่านเลยนะครับ บางครั้งบางทีมาถึงมาถึงเรานะ ผลิตจากจีนนะครับ มาถึงเรามาถึงนี่ ไฟไม่ออกก็มีนะครับ มาตรวจเช็คดูก็โอ้โห อะไรหลุดเพียบเลยนะครับ ก็กว่าจะขายมาได้กว่าจะได้ขายอะไรพวกนั้นนะ ครับจริงๆแล้วก็ถ้าตัวนี้ขายาวหน่อยก็ดีนะนะครับ ถ้าถ้า C ตัวนี้ขายาวหน่อยจะดี ท่านเพื่อนมีโอกาสได้เปลี่ยน C นะครับ C ตำแหน่งนี้ก็เราจะได้พับขาครับ เราจะได้พับขาแบบเขาจะได้แข็งแรงขึ้นนะครับเพื่อนๆ แต่ตัวนี้มันโอ้โหค่อนข้างสั้นนะ ขาสั้นนะครับตัวนี้ ก็สามารถทำได้นะครับ โดยการขูดแล้วก็บัดกรีให้แน่นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าได้พับขาเนี่ยเยี่ยมมากเลยนะครับ ก็เพียงแค่นี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในการ เพิ่มความมั่นใจนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ล้างทำความสะอาดแล้วประกอบเข้าไปก็จบนะครับเพื่อน แล้วก็ล้างทำความสะอาดนั่นเพื่อน ในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆ ทาซิลิโคนแล้วด้วยนะครับ ทาซิลิโคนแล้วด้วยนะครับนะ แล้วก็ตัวนี้ก็แน่นนะครับ ต้องแน่นด้วยนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่แน่นก็โอ้โหไม่ไหวนะ เพราะว่าเขาใช้ ตัวโครงสร้างนี้นะครับนะ เป็นตัวระบายความร้อนนะครับเพื่อน ซิงค์ขนาดใหญ่เห็นไหมครับ ตัวถังเขาเลยนะครับ แต่ต้องแน่นนะครับเพื่อน แน่นเลย ทาซิลิโคนตรงไดโอดด้วย ประกอบเข้าไปแบบนี้นะครับ เป็นเครื่องใหม่นั่นเพื่อน เดี๋ยวทำให้เพื่อนดูนะครับว่าการปรับเพิ่มไฟทำอย่างนี้ได้ ลดไฟลงก็ประมาณเดียวกันนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็ได้ความมั่นใจในการที่ใช้ในส่วนของ power supply ตัวนี้นะครับ ในกรณีที่มีเครื่องมาซ่อมแล้วผมได้ใส่นะฮะ ก็มั่นใจแล้วว่าผมได้ทำในส่วนของ การที่ จุดบัตรกรีนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วช่างวิทย์ เลิงนกทาคงต้องไปก่อนแล้วนะเพื่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ไปก่อนคืออะไรอ่ะบางคนสงสัยอ่ะไปก่อนอีกแล้วอ่ะไปก่อนก็คือไปก่อนไงไปบุกเบิกก่อนนะไปไปบุกเบิกก่อน ทางมันไม่ค่อยดีไปบุกเบิกก่อนเพื่อนตามมาทีหลังจะได้ไปง่ายไปก่อนไงผมไปก่อนผมทำถึงก่อนแล้วเนี่ยถึงก่อนไปก่อนแล้วทำคลิปก่อนทำไปแล้วเนี่ยเพื่อนก็ตามมาตามมาตามตามตามจะได้ตามได้ถูกทาง บางครั้งบางทีพาหลงทางเพื่อนก็หลงด้วยนี่ผมไปก่อน เพื่อนตามมานะ ถ้าใครยังไม่ตามมากดติดตามนะครับเพราะเราจะได้ตาม จะได้ตามผมไปไงผมไปก่อนนะสวัสดีครับ <laughs> กากไหล